สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ มาพบกับมดก็ต้องพบกับอีโคคาร์สวยๆ ราคาประหยัดประหยัดพร้อมความประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมดก็จะนำ Mitsubishi Attrage นะคะ 1.2 GLX นะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ สีเทาๆ สีเทานกพิราบสวยๆ คันนี้นะคะ มาให้แฟนเพจทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นโมเดล 2018 นะคะ เดี๋ยวราคาสักครู่เราถึงจะแจ้งกัน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษของรถคันนี้นะคะว่ามีความพิเศษอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็คุ้มค่ายังไงที่ลูกค้าได้ไปครอบครองนะคะสำหรับเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะเดี๋ยวพาชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โมเดลปี 2018 นะคะ ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะคะ ตกแต่ง LED มาให้ด้วยนะคะ บริเวณกันชนหน้านะคะ พร้อมติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เลยเรียบร้อยนะคะ สวยงามลงตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะก็สำหรับ Eco Car นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ m y w e c นะคะ ขนาด 1,200 ซีซี 3 สูบ 78 แรงม้านะคะ ตัวนี้ รถคันนี้นะคะ สวยงามยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามาดูความเดิม ความสวยของเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้กันนะคะ ให้คุณ ผู้ชมชมอย่างแบบใกล้ๆเลยสังเกตน็อตนะคะ ทุกตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่เคยมีแกะเลยนะคะ เดิมๆ สวยงามทุกจุดนะคะ มาร์กจุดอาร์คจากโรงงานนะคะ อย่างครบทุกอย่างคานหน้านะคะ เดิมนะคะ สวย มากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามและเดิมๆมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ขอบกระทะขอบ 14 นะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะเป็นตัว GLX เนาะ ถ้าเป็นตัว GLS นะคะ ก็จะเป็น ล้อแม็ก ขอบ 15 นะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ท ฟังกันนิดนึง ตัวนี้ก็เช่นเคยนะคะ ตกแต่งด้วย piano black นะคะ สีดำนะคะ ส่วนข้างหน้าจอตัวนี้นะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ touch screen ก็คือเล่นบลูทูธนะคะiPod อะไรทุกอย่างได้ครบหมดเลยนะคะ ออปชั่นครบพวงมาลัยนะคะ จะมี ตัว ปรับ ที่พวงมาลัยแล้วก็รับวางโทรศัพท์ให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ภายในเดี๋ยวให้น้องออยพาชมภายในนิดนึง สวยงามนะคะ แล้วก็เดิมๆมากสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ 1.2 GLX ปี 2018 นะคะ กับราคาที่ กับราคาที่เบาๆนะคะ เราขายกันแค่ 279,000 บาทนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ ย้ำนะคะราคา 279,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กับผ่อนสบายๆนะคะกับ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะก็ 4,100 เท่านั้นเอง หรือเราจะเอาเป็นแบบระยะยาวไปเลยคงที่ไปเลยก็อยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าของเรามีแคมเปญให้ลูกค้าเลือกสรรเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 0% 12 เดือนนะคะ หรือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 เราก็มีให้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแคมเปญไหนนะคะ ดูภายในนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ รถนะคะ ดูแลดีนะคะ รถเดิมๆเลยเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ภายใน เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกัน ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางเช่นเคยนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mitsubishi Attrage นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ พวกบล็อกส่วนแม่แรงจะอยู่ที่เบาะคนขับ เบาะคนนั่งด้านซ้ายนะคะ ข้างหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ สวยงามนะคะ ตัวนี้ ภายเขาเรียกว่าอะไร ส่วนท้ายนะคะของMitsubishi Attrage คันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่แล้วเนาะ เพราะว่าสังเกตจากตัวเดิมนะคะ ท้ายจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการดีไซน์ของท้ายที่เป็นโมเดลใหม่ก็คือจะยาวกว่าตัวเดิมนิดนึงนะคะ ตัวนี้สวยงามแล้วก็ลงตัวนะคะ สำหรับใครนะคะที่มองหารถยนต์ อีโคคาร์นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ให้ลูกค้า ได้เลือกชมนะคะ สนใจติดต่อสอบถามมดมาได้นะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มดรีวิวตัว Mitsubishi คันสีดำเนาะ Attrage คันสีดำตัวนั้นจะเป็นตัว GLS นะคะ ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าที่ดูรีวิวมานะคะ ก็โอนมามัดจำนะคะ แล้วก็ได้มาทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคัน Mitsubishi Attrage สีดำคันนั้นนะคะสำหรับคันนี้ก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ รถสวยๆนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจได้นะคะ รถทุกคันนะคะคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ รับประกันให้ได้นะคะ ตรงนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามมดมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-100-6161 นะคะ สอบถามกันมาได้ หรือคลิกลิงก์ไลน์ก็จะแอดเข้ามาหามดได้เลยทันทีนะคะสำหรับรีวิวนี้นะคะ มดก็ขอจบการ รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราไปดูอีโคคาร์มาเพียบเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าอีโคคาร์เราเนี่ยตอนนี้ยกทัพกันมาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ Suzuki Celerio นะคะ แล้วก็เป็นนิสสันนะคะ ก็มีเข้ามาให้เลือกสรรมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามดจะพาไปชมอีโคคาร์ที่สวยอีกคันหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ราคาก็คือคอนเซปต์เราก็คือ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ